สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเลยจ้า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง กะเปิดคลิปมามื้อนี้กะอยู่ห้านเลยพี่น้อง <laughs> เปิดห้านมื้อนี้ แต่ว่าโรงเรียนน้องคอนน่ะพักพี่น้องพักชดเชยเพราะว่ามื้อวันเสาร์น่ะเป็นวันวันชาติที่สองธันวาพี่น้องแล้วก็มื้อนี้พักชดเชย กินเส้นร่อนนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> หาก็กินข้าวข้าวเช้าข้าวเที่ยง กินตอนเที่ยงเลย พากันเป็นไข้ <laughs> น้องคอนอีแม่เนาะน้องอานนท์เป็นหวัด สลัดอยากขมๆเนาะแม่เนาะ
เนาะ
ถ้าสลัดอยากขม
ถามน้องอู้ที่ชมพูนี่
มาเด้อพี่น้อง
หูดับไปเบิดแล้ว แล้วเขาจะใส่อันนี้ลืมเลย
เส้นร่อน <laughs>
ข้างนอกจะตำซั่ว
บ่ใส่ก็อย่า กินกับเอาก็ได้
มากินบ่อิชินาง
อืม
อิชิสีดำได้
ใช่ ตั้งของเขาบ่
แม่
บ่แม่น
ได้บ่
หมักนาวอันนี้ เลมอน
เอาของข้าวแซ่บกว่าบ่
หอม ค่ำมาแล้วก็ไอแข่งกันกับอีแม่ <laughs> สลัด
เอาดู แต่จะแซ่บอยู่ดีเนาะ อ้าวมันเธอมานี่ ตำนี่เนาะ
กินตำเลยพี่น้อง
ตำซั่วใส่หอย <laughs>
แม่เอ้ย
เดี๋ยวคนหาใจบ่ออกสบายดีพี่น้อง บ่อะไร พอพอพอ อ่ะ ว่าบ่ออกแล้ว
<laughs> หกแล้ว
ปากนี่ น้องคอนกับ
เป็นหวัดแต่ก็กินเย็นอยู่
ไข่เลยบ่ละ
แต่มือไปเกี่ยวหญ้า มาแล้วก็ไอแข่งกัน
พยาธิ พยาธิติดแปดระบาดแล้วบาดนี้ <laughs> ไอนี่ก็นัวนัว ย่านลูกค้าอันเข้าห้านย่านมันแตกตอนลูกค้าเข้าห้านนะนะ
<laughs>
อืม ทำใจฝืดอยู่ นี่สบายตัว <laughs> เอิ้นกินตำ เลาะทาง เอาเด้อพี่น้องกินตำน้ำกัน กินอยู่ได้มื้อนี้ได้ นอนก็ หันใจบ่ได้แล้วก็กากกากเนาะ เพิ่นน่าจะดม
ก็ซื้อมานะ
เอากินแล้วก็หากินกับปุ่น
อ้าตำนี่แม่ตาแสบอีกพี่น้อง ตำซั่ว ใส่หอย
เห็นเขามาซื้อแล้วก็ คิดอยาก ซีมผู้ใดก็จะมาเต็มอันนะ
เต็มบวง
ซีมของเขากินเอง ตำให้สองสามโคกแล้ว
ตำซั่ว
เฮ้ยโอ้ ประเด็นจะเค็มเนาะ ดีป่ะ จะเค็มเจ้าบ่เค็มแล้วตำให้เจ้ากะ เป็นวัดซีมหมูหยัง อีทั้งจะมัวตอนไหนเนาะ
ลูกค้าเขามาเมื่อกี้แล้วเมื่อ
เออ ไปเสียนะ
บอกไปค่ะ
อัดเตาถ่าน
ซื้อได้ขวดแล้วบอก
อืมอัดแล้ว สามชั่วโมงพอแล้ว ซื้อถ่าน
สอบอะไร
สามสิบ มื้อนั้นสามสิบห้าดังมือเดียวเมิด
มื้อนี้ สอบหน่อยบอก
อืม คำสอบใหญ่เนี่ย
หกสิบห้า กินหมูค่ะ
คันทำไปสอบน้อยสอบใหญ่อันหนึ่งนี่ได้ได้สองสอบปลายเนาะ
อืม
อ่าพอจะไปขายเลย กินในกระบูจักรสชาติแล้วบัดนี้ คือก็พากันกินเย็นสองลูกอันนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าแม่นี่ก็ไม่ไปใจ น้องคอนก็จะได้ก็บ่เป็นหยัง ติดนะแม่ แม่เป็นก่อน
ก่อนหมู่
พ่อตัวก็ติดน้ำอีก ติดมันตึงหมดเลยพ่อติดกับเจ้านี่แหละ มีแสดงว่าเนี่ย แกะมากระถินมาโจมนึงกินป่ะ แตกไอแตก แล้วพ่อตัวไปตัดไม้เมื่อนั้นแล้วบัดนี้มาไผ่หญ้าแล้วบัดนี้ ตัวของหมอ
อืม
ปัตยาน เบิดเนาะเออ วัดเกิดฮอดข้าวมีไปกินเลยมื้อนี้ กินแตะบะกุ้ง เข้าไปในแล้วได้สามแม่ลูกเพิ่นอนนท์กะ เพิ่นให้เช้านี้พอเพิ่นให้เพิ่นเลย
อืมตื่นมาแล้วให้
ตื่นแล้วให้ตื่นแล้วให้พอให้ พอกุ้งว่าบ่ม่วนเด้เขาเพิ่นเอ้ย
<laughs>
<laughs> พอกุ้งเป็นหยังแหละว่าพอกุ้งว่าบ่ม่วน น่าต่อตื่นมาแล้วแม่มิงเอ้ยแม่มิงเอ้ยอยู่ <laughs> แล้วแขกอันนี้มาซื้อขนมมะกล้วย
อุ้ยอุ้ย หลายเถื่อแล้วมันดึงมากล้วยไปกิน
อะไร
อือ
อะไรก็มันกินข่อยบ่ละ
จังหวะ
อะไร
<laughs>
<laughs> แย่เลยเฮ้ย
เอาพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้น้องคอนก็ได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องพาส่องน้องคอนสาวพาลานไซหน่อยเด้อ
ฝากช่องลูกสาวด้วยพี่น้องเด้อคุณมุกขอบใจลาที่มาติดตามช่องน้องคอน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี